บอกเพื่อนๆหน่อย
เพื่อนๆนี่ติมช็อกโกแลตแต่ว่าไม่มีไม้
มันมีกี่ลูกอะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครกินขอละเนาะลาไปเนี่ย
ใครกินนะ
ซอใส่ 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 ละลายลายไปเอง
อ๋อ ส่งละลายไปเอง ไหนลองกินให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ มันเป็นช็อกโกแลตกับอะไรอะคะ
กับรสนม
อ่ะ หยิบ หยิบ
หยิบ หยิบ
เอานี้เพื่อนๆดูนะ อ๋อ น้องบัวจะกินให้ดู อ๋อ ยอ มันฟินไหมลูก ฟินมากเลย อ่ะ อ้ำเลยคำเดียวเลย รสชาติมันเป็นยังไงอะคะ
อร่อย
ช็อกโกแลตมันกรอบๆไหม หืม เพื่อนๆไปซื้อได้ที่ไหนอะ
ที่เซเว่นตรงนู้นเลย ที่ไกลๆอ่ะ ตรงนู้นอะ
เพื่อนๆอย่าลืมไปซื้อกินกันนะ
ต้องรีวิวเหมือนน้องบีมด้วยนะ
ไหน
รีวิวเดี๋ยวเหมือนน้องใบเวอร์อร่อย
อ๋อ ต้องรีวิวเหมือนน้องบัวด้วยนะ กินแล้วนะ โอเค น้องบัวขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย
เอ้า เดี๋ยวน้องจะหยิบ